หวานเป็นลม หวานเป็นลม หวานเป็นลม
อะไรวะ
วานเป็นลม วานเป็นลม
วานเป็นลม หวานเป็นลม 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 อะไรวะ
หวานเป็นลม
เย้ หวานเป็นลม แต่มันไม่มีไงก็เลยหวานเป็นลม
อ๋อไม่ง่าย
ไม่ไปจ้า
파시 파시
ไม่ไป
파 팟
จ้า
박 박
ผัดผัก
박시 박시
ผัดผัก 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 ผัดผัก
โอ้
ผิดใช่ไหม
ไม่ไปจ้า